ว้าวดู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  เป็นควันเลยอ่ะเนี่ยดู ดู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  สวัสดีครับผม Ketchup Jo จำได้ไหมครับครั้งที่แล้วเราเล่นกันประดิษฐ์นี่เลยเครื่องทำควันเย็นนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาดูกันว่าผมจะเอาเครื่องทำควันเย็นนี่นะครับมาเล่นกับฟองสบู่มาดูกันว่ามันจะออกมาสวยแค่ไหนนะครับควันเย็นกับฟองสบู่ เออโอ้และน้ำแข็งแห้งนะครับน้ำแข็งแห้งเนี่ยผมเคยได้ยินว่ามันจะทำให้เหรียญเนี่ยมีชีวิตได้ วันนี้เราต้องติดตามกันครับไป นี่คือเครื่องทำควันเย็นวันนี้อุปกรณ์ของเราเรามีเพิ่มมานั่นก็คือน้ำยาล้างจานนะครับเกร็ดความรู้เล็กน้อยเกี่ยวกับน้ำแข็งแห้งนะครับน้ำแข็งแห้งคือ ซี โอ ทู นะครับหรือคาร์บอนไดออกไซด์ที่อัดตัวเป็นก้อนมีความเย็นในระดับติดลบ เจ็ดสิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียสนะครับซึ่งพอเวลามันระเหยเนี่ยมันจะระเหยจากของแข็งกลายเป็นก๊าซทันทีไม่ได้เปลี่ยนตัวเป็นของเหลวนะครับทำให้เวลาเราเห็นว่าน้ำแข็งแห้งลงไปในน้ำมันจะเกิดกลายเป็นฟองเพราะว่านั่นคือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ได้เครื่องทำควันนี่เป็นฟองสบู่นะครับ ว้าวดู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  เป็นควันเลยอ่ะเนี่ยดู ดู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  เท่มาก ดูนะครับ ดูดูดูโอ้ โอ้ ดูนะพอมันโดนมือแล้วมันแตกเลยดู ว้าว ว้าว มีคนบอกมานะครับแนะนำมาบอกว่าถ้าใช้น้ำร้อนเนี่ยนะจะทำให้ควันเนี่ยโอ้โต๊ะเกือบล้มมีคนบอกว่า ถ้าใช้น้ำร้อนนะครับจะทำให้ควันเนี่ยออกมาเยอะขึ้นตอนนี้ดูนะครับควันมันเริ่มน้อยลงนะ ดูนะ ผมจะเทเป็นน้ำร้อนนะครับ ว้าว ดูควันดินี่น้ำแข็งจากของเก่านะเนี่ย เดี๋ยวน้ำแข็งเพิ่มนะครับ ดูนี่น้ำแข็งเพิ่ม มองไม่เห็นเลยอะถ้วยอยู่ไหนเนี่ย ว้าว จริงครับดูดิ ว้าว ดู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  ว้ายฝาหลุดเลย ว้าว ดูดิ ว้าว เหมือนหลอดไฟเลยอะดูดิ พอแตะปุ๊บนะมันกลายเป็นควันเย็นเลยนะครับ ว้าว ผมเคยได้ยินอย่างหนึ่งเกี่ยวกับน้ำแข็งแห้งในอินเทอร์เน็ตมานะครับ แล้วผมอยากจะลองมากเลย วันนี้มีน้ำแข็งแห้งเหลือนะครับ ผมอยากจะลองเอามาดูว่า เขาบอกว่าเหรียญเงินที่เราใช้นะครับ มันสามารถขยับเองได้เมื่อมันโดนความเย็นจัดของน้ำแข็งแห้งนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทดลองดู เหรียญนะครับ ธรรมดาเนี่ย ดูนะ นี่เหรียญนะครับ โอ้โห มันมีเสียงด้วย เฮ้ย ดูดิ มันสั่นเองได้ ดูดิ เหรียญมันสั่นเองได้ เอาอีกเหรียญหนึ่ง เอา เอาเหรียญบาทบ้าง โอ้ เหรียญบาทนี้ไม่สั่นเลย เอาให้หมดเลย เออ สั่นได้เหมือนกัน เนี่ยดูดิ พอเหรียญ เหรียญมันเย็นจัดนะครับ พอ พอเหรียญมันเย็นจัดนะ นิ่งเฉยนะครับ ไม่มีอะไร แต่ดูนะ ถ้าเป็นเหรียญแบบธรรมดา อุณหภูมิธรรมดานะครับ เราจำเป็นต้องทำให้เหรียญมันอุ่นก่อน เนี่ย ทำ ทำให้เหรียญมันอุ่นนะครับ แล้วดูนะ พอใส่เข้าไปปุ๊บมันก็จะสั่น ขอดูหน่อยว่าเวลาน้ำร้อนนะครับ มันโดนน้ำแข็งแห้งเฉยๆมันเป็นยังไง โอ้โห โอ้ดูดิ โอ้น้ำมัน ดูดิ โอ้กลายเป็นน้ำแข็งเลยดูดิ น้ำร้อนเมื่อกี้นะครับ ที่หยดเข้าไปกลายเป็นน้ำแข็งเลย เรียบร้อยแล้ว คลิปนี้นะครับ เป็นยังไงสนุกไหม ผมว่ามันมีภาพสวยดี ผมว่าเหรียญมันแปลกดีพอเวลาความเย็นและความร้อนนะครับ ผมว่าวิทยาศาสตร์เป็นสิ่งน่าสนใจมาก ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ที่ช่อง Ketchup Jo นะครับ ผมจะมีการทดลองสนุกๆที่เราสามารถเล่นกันเองหลังบ้านได้แบบนี้ได้นะครับ คลิปนี้เรียบร้อยแล้ว เอาไว้เจอกันคลิปหน้า ถ้ามี หัวข้ออะไรที่น่าสนใจอยากให้ผมทดลองนะครับ สามารถเขียนคอมเมนต์ข้างล่างได้ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ